วันนี้พวกเราถูกจับมาเล่นเกมสั่งตาย เจ้าซอสร้างที่นี่มาเพื่อจับคนบริสุทธิ์มาเล่นเกมโดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าเราอยากจะรอด เราต้องทำตามกฎของมันเท่านั้น และไขปริศนาออกไปจากที่นี่ให้ได้ เราจะมีชีวิตอยู่รอดจากที่นี่ได้หรือไม่ ไปลุ้นกัน
พวกแกโดนจับมาในสถานที่ของฉัน สิ่งที่พวกแกต้องทำคือเอาชีวิตรอดออกจากเขาวงกตที่ฉันสร้างขึ้นมาให้ได้ แกมีแค่สามชีวิตเท่านั้น ถ้าทำไม่ได้ แกจะตายทันที
เฮ้ย
โอ้ยมันอลังการ
อุ้ย
นี่เราโดนจับมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
จังอ่ะ
โอ้ยแต่ว่าที่นี่มันเหมือนกับเป็นคุกนรกเลย
ที่ไหนเนี่ย
ดูสิโอ้ยมีคนโดนแยกไปแล้วอ่ะอ่า
เฮ้ย
ช่วยด้วย ให้ตายเถอะ ฉันเคยดูแต่ในหนังนะเรื่องซอ แต่นี่เหมือนเราอยู่ในซอจริงๆเลย
เฮ้ยซออะไร
ในทีวีมีไอ้เจ้าเออซอซออะไรล่ะซออู้หรือซอด้วง
ซอ ไอ้ซอภาคไหนนี่ภาคสิบ
ว่าน่าจะเป็นภาคล่าสุดนะ
เออ
ซึ่งเขาว่ากันว่าในภาคล่าสุดเนี่ยมันเป็นแบบการทรมานที่แสนสาหัสจริงๆ
เฮ้ย
เอาล่ะ
เฮ้ย
ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไงอะไร
เฮ้ย
มีเลื่อยด้วยดิดิ
อ๋ออันนี้เหมือนเหมือนไอ้ภาคแรกไงที่มันเลื่อยขา
เฮ้ย ใช
พวกนา
มันคือ
่
ย
สถานที่พักแรกสุด
ฉันจะบอกว่าเราอ่ะคงหนีไปไหนไม่รอดหรอกพวกนายดูบนหัวเราดิมันมีกล้องวงจรปิดตามจับทุกฝีก้าวของเราด้วยอ่ะ
โอ้ก็ใช่นะ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราชนะจากเกมนี้ เราอาจจะรอดออกจากที่นี่ก็ได้ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อม
ยังไม่พร้อมเลยกลัว
เขาดิ เฮ้ยเขาเดินเฉิดฉายจังเลยคนนั้นน่ะ
ฉันไม่อยากตายที่นี่
ฮาโมเข้ามาแล้ว
มันไปแล้ว
ไปเร็ว
ว้า
อ้
พวกแกจะถูก
ไป
า
ส่งไปที่ห้องกับดัก
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาละด่านแรก มันคือกับดักน้ำกรดนั่นเอง ฉันได้ซ่อนน้ำกรดไว้ในนี้และมีกับดักมากมาย
<gasps>
พวกแกต้องจำทางสีเขียวนั่นให้ได้ และถ้าเกิดว่าเปิดเจอดี อาจจะเจอสิ่งของที่เป็น special
ฮะ
โอ้
เอ้ามีเวลาให้นาทีเดียวเองเหรอ
เมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือเขาให้จำแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ดิ
เฮ้ยมีคนจำ
ฮะ
เห็นไหมดูดิมันมีมันมีคนจะอ้าว
อ้าวอ้าว โดดไม่ผ่าน
อะไรอ่ะ
เอ๊ะทำไมฉันกระโดดไม่ได้อะ
อ๋อ ผมโดนผลัก
ใครช่างผักจุ๊บแจง
จริงไหมเนี่ย
มันมันผลักได้
ไปไหนอะพี่กิต
โอเค
อุ้ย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 
ตอนนี้เรากระโดดผ่านทางที่เป็นทางสีเขียว
โอ้ย
อ๋อ
ไปให้ได้
ตามเข้าไป
มีคนหลายคนถูกเผาไปนั่นก็คือพี่ชาโม่ รู้สึกว่าที่นี่มันจะแบบว่ามีลาวาอยู่ด้านล่างด้วย แล้วนี่คืออะไรอะ
ว้าว
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เหมือนกับมีเทปวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉันเก็บมาได้แล้วด้วย
มาเร็วๆสล็อตอีกแค่ยี่สิบวินายจะมาทันไหมเนี่ย
ล็อตเร็ว
เร็ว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 
ทันแน่รอแป๊บนึงเอ้ยจะ
เฮ้ยมีคนจะผลักมีคนจะผลักมีคนจะผลัก
รอด้วย
ฮะ
มีคนจ้องจะผลักเรา
อย่าทำฉัน
เฮ้ยมีคนจ้องจะผลักเรา
วู้
เย
มามามา
้
โอ้นี่อะไรเนี่ยเออ
และแล้วเราก็สามารถ
อ้ออุ๊ย
ออกมาในห้องต่อไปได้
นี่ไง
เฮ้แกรอดมาได้ไม่นานหรอก ต่อไปนั่นก็คือ
เฮ้ยเรายังไงอะ
โอ้โหแล้วข้างหน้านั่นมันอะไรกันน่ะ
ตุ่มอะไรอ่ะ
นี่มันจำไม่ได้เลย
โอ้โห ยังไม่ทันจำเลยอะ
อ้าวฉันตาย
เอ้า
อุ้ยเอา
เลยใครกดผิดอ่ะ
จุ๊บแจง
จุ๊บแจงเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันไม่เห็นมี
ฮะ
เอ้า
จำอะไรเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้กดอะไรเลยนะมันโดนเลย
เอ้ยทำโอเคขาด
จำไม่ได้ <chuckles>
กดปุ่มมหาสนุก
อันไหนแล้วเนี่ย
หนึ่งหนึ่งนาทีเราต้องกดปุ่มเขียว
ไม่รู้สิเขาบอกว่าให้เรากดปุ่มให้ถูก
เฮ้ยฉันถูก
ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงพวกเราจะโดน
ถ้าเกิดกดผิดอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย
ฆ่าฉันคิดว่าน่าจะใช่อันนี้นะ
เฮ้ยฉันรอดระวังระวังระวังอุ้ยนี่นี่นี่
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วอันนี้อันนี้อือ
กดผิด
อุ้ยเอ้า
อุ้ย
ทำโม
พี่โม นายพยายามหาที่กดให้ดี
นี่นี่นี่ นี่
ฉันอันนี้อันนี้
อุ้ย
อันนี้อันนี้อ้า
โอเค
นายอย่ากด
ครบแล้วครบแล้ว
หน้า
เฮ้ยแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเค
มา
เฮ้ยอย่ากดอีกอะ
โอ้ ลุ้น
กระจอกอ้าว
อะ
พี่ไม้
อ้าว
เอา
กดทำไมอ่ะ
พี่ไม้กับพี่กิตโดนตัดแขนไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
no
มือไปโดนตอนสะบัดตอนตอนสะบัดแขนนะไปโดนปุ่ม
โอ้ย แล้วประเด็นคือพวกเรามาอยู่อีกห้องหนึ่ง
ห้องนี้คือไอซ์บล็อกแท็บ
อะไรอะ คืออะไรไอวอล์กแท็บ
พวกนายจะต้องทำการออกไปจากที่นี่โดยการกดปุ่มพื้นที่มันยังคงลอยตัวอยู่
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่ากดไม่ทันเวลา
โอ้
ไฟฟ้าด้านล่างจะโดนพวกนายแล้วก็ช็อตตายอุ้ยระวัง
ฝั่งนู้น โอ๊ยเจ็บ
เลือดจะไหลหมดตัว
โอ้โห
เยอะเอ้ย
แล้ว
เราต้องกระจายตัวเราต้องกระจายตัวเอ้ยผ่านแล้วเหรอ
ต้องกระจายจัว
ยังไงอะ
โอ้โหผ่านเร็วมากไปต่อไปต่อ
ผ่านแล้วทุกคน โอ๊ยเลือดฉันมือฉันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
<chuckles>
จุ๊บแจงหายไป
หลุด
จุ๊บแจงมือ
แขนนะ
ไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
ด่านต่อไป พื้นกรด ที่นี่มีพื้นกรดที่ฉันฝังกรดเอาไว้และยังมีของขวัญสุดพิเศษรอพวกนายด้านล่างเป็นลาวาที่ร้อนชาตกลงไปก็กลายเป็นปลาทอด
อ่า
เฮ้ย
ตรงกลาง
โอ้ขอโทษนะ
ตรงกลางสองอัน
โคตรยาวเลยอ่ะ
หนึ่ง สอง
อ้าว
อุ๊ย
เฮ้ยจุ๊บแจงวะโอ้โห
ฉันโดนนายผลักอะดิ
โอ้ยเลือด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 
ผมจะใช้
ฉันว่า
ฮึด
เอาตรงนั้นเลื่อน
ทักษะอะไรบางอย่างให้
ฉันว่าฝั่งนี้
เลื่อนนายแบบ
คุณดู
อ้าวอ้าว
น่ากลัวมากอะ
ทักษะผมก็คือโดดอย่างเดียวอืม
เราโดนย่างไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยพี่โมบอกว่าทางนั้นใช่อุ้ย
<laughs>
ฮึ
อืม
ผมโดดกลับทัน
บอ้าว โอเค
อันนี้อันนี้
โอเค
เฮ้ย
ฉันจะค่อยๆตามพี่กิตไป
ไปพี่โม่
นั่น
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนั่นตาไม้
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ได้
เอาเหรอโอเค
ตามฉันมา
เฮ้ยเราเราทำเราทำงี้ได้ไหมฮึดฮึด
ได้ทำได้ทำได้อุ้ย
ฮึด ฮึด
เฮ้ยโอ้โห
ฮึด
นายใจเย็นดินายอย่ารีบไปดิ
เอ้ยหวัดดี ผมถึงแล้ว
เราโกง
โอ้พี่กิตนายสุดยอดมาก
เราโกงเกม
ฉันฉันจะบอกว่าพวกนาย
ฮันเด
ฮึด
อย่าโดนอย่าโดนกันเยอะนะ
ฮึด
เฮ้ยเราเราเราฝั่งนี้อะเออฝั่งนี้อ้
เออ
อ้าว
เอาแจงแจงโดดกลับมาทำไมอะมันเขียว
าว พูดไม่ทัน
เออ
ไม่รู้
ขาดคำ
ฉันแค่กลัวพวกนายเหลืออีกสิบวิเอง
พวกเราเหลือแค่สิบสามวิเท่านั้น
เฮ้ย
พี่โม่เราต้องหาทางออกไปให้ได้
เร็วๆเลือดจะหมดตัวแล้ว
อ้า
ไม่ทันแล้ว
อย่านะ
เออฝากที่เหลือด้วย
เลือดจะหมดตัวแล้ว
เอานะครับผมพี่น้องตอนนี้ผมเหลือคนเดียวแล้วฮะตอนนี้เราต้องมาผ่านลวดหนามใบมีดโกนกันนะฮะสยองเลยนะฮะ โอ้ถ้าเกิดโดนนี่แขนขาดขาขาดกันเลยทีเดียวนะโอ้โห จะรอดไปได้ไหมเนี่ย มาเพื่อนๆไปหมดแล้วเหลือเราเนี่ยกับผู้เล่นทางบ้านสองสามคนนะฮะ อ่าเลือกเส้นทางทางนี้แล้วกันนะอุ๊ยอย่าดันอย่าดันเอาเอา ทะลึ่งเหรอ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 อยู่ดีมาดันฮะ อืมอยู่ดีมาดันเนี่ยนุกนะนุกนะ ชอบใช่ไหมแขนขาดนะฮะชอบใช่ไหมเออ ชอบความรุนแรงนะเราอ่ะโอ้โหดูวิ่งแขนขาดกันเลย ไปไป let's go ทางนี้แหละทางนี้แหละอ่าทางนี้แหละทางนี้แหละ อืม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 ทางนี้เลย อู้หูอู้หู ผ่านแน่นอน นะแขนขาดสองข้างเราก็ผ่านได้นะฮะ อ่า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 ยังไงครับไปแล้วครับผมไม่สนแล้ว เราคือผู้รอดชีวิต <laughs> อ๋ออ๋อ <laughs> เรียบร้อยเราคือผู้รอดชีวิตวู้ฮู้ เยี่ยมมากคุณรอดชีวิตแล้วโอ้ สุดยอด อ้าว game over ด้วยเอายังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาละครับผมก็จบกันไปสำหรับเกม SAW X Survive Obby นะครับผมเป็นเกมเขาเรียกเป็น map Obby ที่ทางเอ่อ Saw Official นะทำการสร้าง map นี้ขึ้นมาให้เราเล่นกันเองครับถึงถึงมันจะสั้นนะแต่ว่า หลายๆอย่างในเกมเนี่ยก็ทำออกมาดีเลยนะแบบว่ามาแบบจากในจากในหนังไม่ว่าจะเป็นฉากนี้นะที่เราเห็นในเอ่อ Saw ภาคหนึ่งนะที่มันตัดคงตัดขาตัวเองอะไรเงี้ยฮะโอ้โหเหมือน Saw ภาคหนึ่งเลยฮะ เป็นเขาเรียกเป็นแบบเป็นเป็นเป็นแบบ map Roblox ที่ไว้สำหรับโปรโมทหนังเรื่อง Saw สิบนั่นเองนะครับโอ้โหสำหรับใครที่ ชอบหนังแนวนี้ก็ไปหาดูกันได้นะสำหรับ Saw สิบนั่นเองฮะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะว่าเพื่อนๆผมจากไปก่อนแล้วนะฮะผมเหลือผมไว้คนเดียว <laughs> ก็ บ๊ายบายครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย